โน่นไปได้เลยครับนะมีหลายร้านยังไม่หมดนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นของกินต่างๆหรือว่าจะเป็นน้ำดื่ม
ความชุลมุนกำลังเกิดขึ้น
นะครับเมื่อท่านรับประทานเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับถ้วยโฟมหรือว่าขวดน้ำแก้วน้ำนะครับขอร้องท่านให้ใส่ลงในภาชนะที่รองรับด้วยอย่าไปทิ้งกันเกะกะ
เราต้องเอาคู่กันแบบนี้เนาะ พ่อต้องไปใส่ข้างหน้าจะได้เห็นหน้าเรา
นะครับเดี๋ยวจะเป็นบาปแก่ท่านบาปเพราะอะไรเสร็จงานแล้วพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเนี่ย
โอ้ยหมดแล้ว
เขาจะได้มาเก็บกวาดกันมันก็จะเป็นบาปแก่ตัวท่านนะท่านกินเองก็ต้องเก็บเอง
โอ้ย มานี่หมดแล้ว
นะครับเราไม่ต้องไปให้เดือดร้อนใครนะเพราะว่าถุงดำนี่มีกันทุกจุด นะครับเออถุงดำนี่มีกันทุกจุดนะครับ นะเพราะว่า นะครับได้มีผู้บริจาคมาก็คือท่านปลัดสุรศักดิ์เล็กคงนะครับแล้วก็คุณอาภาพัฒน์เล็กคงพร้อมด้วยครอบครัวเนี่ยได้บริจาคมาแล้วเนาะเออนะ ไม่ว่ากี่ถุงเต็มแล้วก็มีเปลี่ยนใหม่ได้นะครับขอให้สะอาดเท่านั้นเองอย่ายิ้มที่ใจคอไม่ดี
คนในเพียบเลย หลายคักหลายเนี่ย
นะครับนะเรียนเชิญทุกคนทุกท่านเลยนะครับมากันเยอะหน่อยนะเออ อ้าวท่านใด นะที่ยังไม่ได้รับวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลา
ขาดอย่างเดียวนะเนี่ยขาด
จันโท
ขาดหม้อต้มอย่างเดียวนะเนี่ย
นะครับขอเรียนเชิญกันได้ นะครับ ว่า อ้าว เขียนชื่อเขียนนามสกุลเลยครับเอาเมจิกเขียนใส่เลยจ้ะกี่คนกี่ชื่อก็ได้นะเออ
โอ้ปลา
เอาเชิญชื่อกรรมการ
เอาไม่ไม่มีหม้อต้มเหรอ
นะต้อนรับนะครับน้องๆคนสวยด้วย
เออต้องแจกหม้อต้มเลยเนี่ยมีมาม่าแล้วมีปลา
มาแล้ว เขาบอกคนจะสวยสวยน้ำใจใช้ใบหน้าคนจะงามงามจัญญาใช้ตาหวานคนจะแก่แก่ความรู้ใช้อยู่นาน คน